สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ของช่อง Tolo Bellbellbaila นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะโลก็จะมาอัดคลิปนะคะแต่งหน้านะคะ รับปริญญานะคะ ตามปกคลิปเลยก็คือ งบตั้งแต่ หนึ่ง บาทจนถึง เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แบบ บัณฑิตมหาบัณฑิตที่ไม่ได้อยากจะ จ้างช่างแต่งหน้านะคะ อยากแต่งเองอะไรอย่างนี้นะคะ เครื่องสำอางต่างๆในราคาหลักสิบที่ ถูกและดี มาทำคลิปทำคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุด ในการแต่งหน้ารับปริญญานะคะ แต่งด้วยตัวเองเนาะ ก็คือการกันคิ้ว คือถ้าเราไปแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าใช่ปะ ก็จะกันคิ้วให้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นก็ ใช้ นี้ นะคะ ที่กันคิ้ว ห้าบาท ก็ใช้สปูลี่แบบนี้ทุกคน ปัดคิ้วก่อน แล้วก็ ทำการ กันมันลงมาแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครกันไม่เป็นนะคะ ก็ไปร้านก็ได้นะคะ ก็จะเกยนิดนึง กันมันลงมาแบบนี้นะคะ ตามทรงคิ้ว หรือให้เพื่อน ที่เขาแบบ ช่ำชองในการกันคิ้วกันให้นะคะ ก็ไถนางลงมาแบบนี้นะคะ เออ โอเค ของโลกก็ กันมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นมาเนาะ ก็เลยแบบกันออกนิดนึงนะคะ จากนั้นเพื่อความเป๊ะนะคะ ใช้สปูลี่นะคะ กันลงมาแบบนี้ ไถนางปัดลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ ก็เห็นปะใช้กรรไกร ในการแบบ ตัด ส่วนฉัน ขูดคิ้วของตัวเองล่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงเซรั่มนะคะ ขั้นตอนแรกของโลจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เมอร์ซี่ วิตามินซีนะคะ ที่มีพรีเซนเตอร์เป็นพี่ไบร์ทนั่นเองนะคะ นี่ เอาที่ทุกคนใช้เป็นประจำเนาะไม่ต้องตามโลกก็ได้นะคะ สามารถ adapt apply ก็ได้ ตัวนี้ในตัวนี้นะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะคะ เนื้อก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะคะ สีขาวแบบนี้ ก็ทาลงไป เซรั่มที่ใช้ในขั้นตอนแรกนะคะ อยากจะให้เป็นแบบซึมอะ ไม่เป็นแบบครีมอะ ทุกคนเข้าใจไหม เป็นเนื้อที่แบบ เป็นเนื้อเหลวที่ซึมผิวนะคะ ทาลงไปทั่วหน้าแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็นวดหน้านิดนึง นวดหน้านิดนึง นวดหน้านิดนึง จากนั้นนะคะ พอซึมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ดีดีแตงโมนะคะ โลอยากจะบอกว่าตัวนี้มันดียังไง คือโลอยากจะบอกว่ามันเป็นครีมกันแดดที่ มันเป็นครีมกันแดดที่ในทุกๆวันอะโลใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ลงแป้งนะคะ ก็คืออยู่ได้ทั้งวันอะทุกคน มันมันก็เลยเหมือนแบบเป็นกันแดดที่เหมือนเหมือนเบสที่แบบทำให้เครื่องสำอางอะมันล็อก มันมันเหมือนติดทนตลอดทั้งวันอะโลก็เลยไว้ใจกับการลงตัวนี้เป็นตัวที่สองนะ ดีดีครีมแตงโมตัวนี้นะคะทุกคน ก็ทาให้ทั่วหน้าเลย อืมทาไป หน้าก็จะใสขึ้นอีกหนึ่งสเต็ปนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะก็ประมวลผลรองพื้นมาแล้วนะคะ นี่เลย ศรีจันทร์นะคะ Super Coverage Foundation นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 นะคะ โลจะใช้เป็นสีเบจนะคะ สีหนึ่งสองศูนย์นะคะ ตัวนี้ เฮ้ย เริ่ม เทลงบนนี้นะคะทุกคน เทลงบนตรงนี้ นิดเดียวไม่ต้องเยอะ จากนั้น จากนั้นนะคะก็เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ย ใช้มือถูถูวนวนให้ครีมมันแบบ อันนี้นิดนึง วอร์มครีม วอร์มรองพื้นนิดนึง จากนั้นนะคะก็ทาใส่หน้าแบบนี้เลย ลูบไปแบบนี้ทุกคน ลูบไป เหมือนเราทาเซรั่มนั่นแหละ ลูบ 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 แทบแทบ ปาดไป แล้วก็ปาดไป คือตัวนี้มันไม่ได้แห้งแมตอะไรขนาดนั้นนะ เราสามารถแบบใช้แบบรองพื้นมากด กด กดแบบนี้ ให้มันเข้าหน้า เออ ได้ นะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมข้างนี้ด้วย เห็นไหม ไม่ต้องเอาหนานะทุกคน ทาบางๆ เพราะว่าผิวเราจะได้หายใจได้ด้วย มันจะได้แบบ มันจะได้แบบ แมทซึมเข้ากับหน้าเรานะคะ ถ้ามันหนามันจะเหมือนกับ เป็นหน้ากากอะ อืม มาแล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ แทบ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  กดให้นาง เป็นเนื้อเดียวกันกับผิวหน้าของเรา นะคะ ผิวสวยมาก ผิวสวยมาก ในหน้าผาก ลูบไป เกลี่ยไป เราอยากจะบอกว่า คือการทำแบบนี้ มันทำให้ เนื้อรองพื้นอะ ติดหน้านะทุกคน แบบ เป็น เป็นผิวอะ เหมือนกับเราทาเซรั่มนั่นแหละ เราก็ต้องลูบใช่ปะ นี่ก็เหมือนการแทบกดลูบไป ให้มันเป็นเนื้ออันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ก็ใช้ตัวนี้เหมือนเดิม กดไป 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 จากนั้นนะคะใช้เป็นครีมบัตรนะคะ ตัวนี้นะคะ ของ โอ บี ดี โอ นะคะ สี ศูนย์ห้า นะคะ นิดเดียว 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 ใช้มือนะคะ แทบแทบ ก็ตรงแก้ม แทบไป แทบไปตรงแก้มแบบนี้ นี่ อีกข้างหนึ่ง แทบไปแบบนี้นะคะ จนมันแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันนัว มันแบบไม่มีขอบ ไม่มีเส้นของตัวสีนี้นะคะ นี่ นะ มันแบบไม่เป็นขอบ ไม่เป็นแบบนิ้วมือเรานะ แทบแทบไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะแบบนัว ตรง ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ จากนั้นใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น contour ตัวนี้ราคาถูกนะ แต่โลรู้สึกว่าสีนางสวยอะ่ะ ก็เอามา tap จมูกแบบนี้นะ ใช้มือของเรานี่แหละ ง่ายดี นี่ ก็ทำให้มันเป็นสันจมูกนะคะ แทบลงไป แทบให้มันเป็นสันจมูกนะ แทบแทบแทบ นี่ สีสวยมากนะคะ สี coffee ทุกคน เห็นปะ ก็โลจะไม่เก็บกรอบคางนั้น โลจะเอาแค่จมูกนะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Shopee เหมือนกัน เอ้ย ไม่ใช่ Lazada เหมือนกันนะคะ สี่ศูนย์ห้า นะคะ ก็เอามาลงที่ตานะคะ สีสวยมาก นิดนึง พอให้มันเป็นแบบเนื้อเบจนะคะ เราลงอายแชโดว์มันจะได้แบบ มันจะได้แบบติดนะคะ แต่ก็บิวเพิ่มได้เนาะ เวลาที่แบบ ก็แกหน้าฉันสวยมากชมพูชมใจนิดนึงลูบๆไปตรงนี่แหละ เบ้าตาเรานี่แหละนะคะ ข้างนี้ด้วย ก็จะประมาณนี้นะคะ เฮ้ย สวยว่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง พอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหม คือเราก็จะมาลงแป้งนะคะ แป้งที่โลไว้ใจนะคะ ในราคาหลักสิบ ก็คือของศศินะคะ ตัวนี้เลย เป็นศศิ บี บี Perfect Powder นะคะ ก็คือสรรพคุณอะไรเราไม่ได้ดูนะคะ เราดูแค่ว่ามันล็อกผิวเนียนใส สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แมทเป๊ะตลอดวันนะคะ จริงๆโลก็ไม่ดูหรอกนะ แค่ชอบแบรนด์เขานะคะ โลใช้หลายสีมาก สีเขียวสีอะไรด้วยนะคะ ก็หาอะไรมาใส่แบบนี้ หากระปุกหรือเทใส่มือก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นพาร์ฟนะคะของเคที่ดอ ตัวนี้พังมาก เคที่ดอรูปหัวใจตัวนี้นุ่มมาก ก็กดไปเลยทุกคน กดไป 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 แต่งยังไงก็ได้นะทุกคน แต่งแล้วให้ตัวเองอะสบายผิวแค่นั้นเลย สบายผิวแล้วก็แต่งที่เราชอบอะ แต่คีย์สำคัญก็คือไม่ติดแมสใช่ไหม ติดแมสเพราะว่ายุคนี้เขาให้ใส่แมสรับปริญญาใช่ปะอืม คีย์หลักของเราในวันนี้ก็คือคิ้วนั่นเองนะคะ เหมือนเดิม <laughs> พังมาก ปาดคิ้ว เหมือน เหมือน เหมือนแบบเวลาเราลงแป้งใช่ปะ ฝุ่นมันเกาะอยู่อะ เราก็ต้องใช้ตัวนี้แหละ ปัดนางออกก่อน ดินสอเขียนคิ้วในวันนี้นะคะ ของอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่สีสวยมาก จำแบรนด์ไม่ได้แล้วว่า ก็ตัดให้มันเป็นแบบหัวตัดแบบนี้นะ เห็นปะทุกคน ตัดให้มันเป็นหัวตัดแบบนี้นะ ก็การติดตามภาพสูญเสีย แล้วก็คือเรากันคิ้วเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เขียนไปตามรูปคิ้วที่เรากันเลยนะ ทุกคน นี่ นี่ ตรงที่มันแบบต้องการให้มันคมชัด เขียนไป ลงมา ก็เติม เขียนตรงที่มันแบบยังไม่มีสี เห็นปะ เห็นไหมสวยแล้ว จากนั้นนะคะก็ใช้ตัวนี้ในการทำให้มันละมุน เออ นี่เดสะ นี่เด มันละมุน ตรงไหนที่ยังแหว่งแหว่งอยู่ ตรงนี้ใช่ไหม เติมเข้าไป ตัวไหนที่มันเกินออกมาตรงนี้ใช่ปะที่มันเกินออกมา ตรงนี้ใช่ไหม ใช้คัตเตอร์บัต ในการเก็บ เห็นไหมได้แล้ว อันนี้แบบเผื่อมันเข้มไปนะ เราก็สกิดสกิดออกแบบนี้ก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งข้าง ข้างนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ นี่ มา เขียนไปเลย ใต้ท้องคิ้วก่อนก็ได้ ตามทรงคิ้วเรา อืม ข้างบน ลงมาอย่างนี้ ประจบกัน คือเรา ถ้าเรากันคิ้วมันจะจบเลยทุกคน อันนี้เราแค่มาเติมให้มันคมเฉยๆ ก็เขียนไป เสียงมันอาจจะแบบ อันนั้นนิดนึงนะ ใช้ดีจนแบบ คือตลาดนัดอะ ตัวเนี้ย ขายตามแบบทั่วไปอะ แต่มันจะมีหลายสีมาก เหมือนเจอของแรอะที่แบบ สีมันได้อะ มันแบบไม่โดดเกินไป ไม่ดำเกินไป ไม่น้ำตาลเกินไปอะ เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย หาไม่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวถ้าไปเจอมาเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีนึงนะ ว่าสรุปแล้วมัน มัน มันคือแบรนด์อะไรอะ ใช้สปูลี่นะคะ ปัดปัดให้มันให้มันแบบ smooth นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง จากนั้นนะคะตา คือจริงๆเรามีสีตาอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน จากนั้นเราก็ใช้เป็นตัวนี้ ของเกาหลีอะไรก็ไม่รู้ มันก็จะเป็นตลับเหล็กแบบนี้นะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นสองสีแบบนี้ อันนึงมันจะเป็นแบบ matte อันนึงมันจะเป็นแบบ shimmer นะคะ ก็ ลงไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมาก ก็ถูไปใช้นิ้ว ชิวนิ้วกลางนะ แทบไปบริเวณเปลือกตาของเรา เป็นครึ่งวงกลมอะตามรูปตาเลย อืมสองข้าง สวยอะ เออ สวยแล้ว แบบนี้เลย ไม่มีอะไร ฉันก็แต่งแบบนี้ไปรับปริญญาจริงๆแก จากนั้นนะคะใช้ตัวนี้ที่มันเป็น shimmer glitter ตัวนี้ ฝั่งนี้ ลงไปบริเวณกลางตา ทีนี้จากนิ้วกลางใช่ไหม เปลี่ยนเป็นนิ้วนาง นะ คนละนิ้ว กลางตาแบบนี้เลย คือโลกอยากจะบอกว่าการแต่งตา บางมหาลัยอะเขาจะมีแบบว่า เป็นกฎอะ ใช่บางบางมหาลัยก็จะห้ามขีดอายไลเนอร์ห้ามมี glitter แบบสี matte สีเดียวแบบนี้นะ ก็เอาไป adapt กันได้เนาะจากนั้นนะคะ ก็อันนี้แบบเป็นแบบ basic พื้นฐานแต่งหน้า ใช้ที่ดัดขนตาของ Beauty Buffet นะคะ ดีจริง นุ่ม ไปซื้อเลย ที่ดัด กับข้างที่ไม่ดัด อีกข้างหนึ่ง กดกดกด เสร็จแล้วนะคะดัดขนตาเสร็จแล้ว นี่ คีย์หลักของเราก็คือมาสคาร่าของ Maybelline New York นะคะ คืออยากจะบอกว่าเขามีขายในเซเว่นแล้วนะทุกคน เป็นแบบซองแบบนี้ เฮ้ย ในราคาหลักสิบ นะคะ ประมาณ เท่าไหร่ <laughs> ไม่เกินร้อยอ่ะ อืม นะคะ ก็ เลิศ ขอบคุณที่เข้าใจแบบ เข้าใจผู้บริโภคอะ เออ แต่ที่มันแบบเป็นแพ็กเกจจริงของเขาก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะ เอากระจกลงมาแบบนี้ เอากระจกลงมา ตรงคางของเรา ก็ มองไปที่กระจก ก็ปัด ปัด ตัวนี้กันน้ำด้วยนะ มัสคาร่าตัวเนี้ย ทำไมเราต้องพยุงตาขนาดนั้น อ่ะ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรพิเศษนะทุกคนแบบ ก็แต่งปกตินี่แหละ แต่ก็ มัสคาร่า อืม อ่ะ ข้างอีกข้างหนึ่ง ซึบ ซึบ ขยี้ ขยี้ แล้วก็ปัดขึ้น ขยี้ ขยี้ แล้วก็ปัดขึ้น พยือตานิดนึง ทุกคน มัสคาร่า ไม่ใช่แค่ขนตา นี่ คิ้วด้วย ปัดไป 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 สีแก้มวันนี้นะคะ จะใช้เป็นของ Oh My Blush นะคะ เบอร์ศูนย์สี่นะคะ Coral นะคะ สีสวยมากเด้อ เห็นไหม ดูจากการใช้งาน ใช้แป้ง ที่เป็นพุ่มแบบนี้ เป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้ แท็บ เคาะ แล้วก็ กดตรงหน้าเรา วน เคาะ วน สวย แกสวยไปไหมวะ สวยจนพูดตะลึง <laughs> ต่อไปนะคะ ไฮไลท์ มีประวัติค่ะ คือ มีความตั้งใจที่จะซื้อมา ไม่ได้จะซื้อมาใช้ คือจะเอามาเป็น feel แบบเป็นกระจกส่อง เพราะว่าแพ็กเกจเขาเป็นคิวปิดแบบนี้นะทุกคน เห็นปะ โฮโจอ่ะ เป็นคิวปิดแบบนี้ เราก็เลยแบบว่ามันสวย มันแบบ มันดูแบบโรมาน กรีกโรมันอะไรแบบนี้ จะเอามาส่อง จะเอามาแบบว่า เออ วันนี้สวยยังแบบเนี้ย ที่ไหนได้ล่ะคะแก ไฮไลท์เขา ฉันขออนุญาตกราบ มันดีเกินคาด ราคาหลักสิบ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันขึ้นราคาหรือยังนะ แต่ว่าต้องรอนะ มันเหมือนมาจากประเทศอะไรก็ไม่รู้ ประเทศจีน ประเทศอะไรนะคะ ก็ใช้เป็นตัวนี้ แปรงที่เป็นแบบอย่างนี้นะคะ นี่ อย่างนี้ ก็มาตรงจมูก คือแบบ มันจะไม่แบบไฮไลท์ แต่มันจะแบบเป็นแบบไฮไลท์แบบผู้ดีอ่ะ ใช่ ไปซื้อนะ แก อันนี้คือแบบจริงๆ สวยด้วย เอาไว้ส่องกระจกก็สวย ใช้งานจริงก็แบบใช้ได้ ก็คือทำแบบนี้ ตรงกลางจมูกแบบนี้ ไล่ลงมา หรือแบบนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ ตรงนี้ ใครอยากได้เป็นสันเป็นแท่งก็อย่างนี้ ใครก็แบบก็อย่างนี้ นี่ด้วย กระจับปาก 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 อืม คางด้วย คาง ตรงนี้ด้วย โหนกแก้ม อืม สวยงามมาก ลงคิ้วด้วย ลงคิ้ว เฮ้ย แกฉันชอบมาก แกเอาไปแต่งตามนะ ซื้อตามฉันด้วยนะ ตัวนี้นี่ ซื้อตามด้วยนะคะ เสร็จแล้วทุกคน เสร็จแล้วจริงๆ เสร็จแล้ว คือ contour คือเราอะลงไปแล้วใช่ไหม เป็นครีม โลอะไม่ คือเราทำคอนเทนต์ราคาหลักสิบไง เราแบบโลหาไม่ได้อะ ก็เลยใครมีเนี่ยในราคาหลักสิบที่ดีก็เอามาแนะนำกันได้นะคะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือลิปของเคที่นั่นเองนะคะ ก็ดีจริงไม่ติดแมสนะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ ของโลใช้เป็น ศูนย์สอง นะคะ Poppy Love นะคะ สวยจริง วันนี้มาในลุคชมพู อืม ทาลงมา ก็ไม่ต้องทาเต็มปาก จากนั้นใช้มือของเราถู แกปากฉันแตก <laughs> ให้อภัยกันนะคะ ลืมทาลิปมันค่ะ ใช้มือของเราเนี่ย เบนให้มันฟุ้งๆ เราไม่ต้องแบบเขียนขอบปากอะไรนะ เราเป็น feel แบบ ใสๆเข้ารับปริญญา feel ดาราไงแก อืม เสร็จแล้วนะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ ก็ไป finish look กันค่ะ ก็ เสร็จไปแล้วนะคะกับการแต่งหน้ารับปริญญานะคะสำอางในงบหลักสิบนะคะ ติดทนตลอดทั้งวันแน่นอน แล้วก็เป็นลุคแบบ feel ใสๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ หรือว่าทุกคนที่เข้ามาชมกันนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของโตโร่ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย